เอามาถึงคุณบอยบ้างค่ะ คุณบอยค่ะในเรื่องของไรเดอร์ทำไมไรเดอร์ถึงควรจะมาอยู่ในแพลตฟอร์มของ FOODPAYING
อันดับแรกนะครับ ก็ดรป๊อปนะครับได้ติดต่อทางสมาคมไรเดอร์มานะครับ ว่าปัจจุบันแพลตฟอร์มต่างๆ ในประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็บอกว่าแพลตฟอร์มที่ไรเดอร์ทั่วประเทศตอนนี้นะครับโดนกดขี่เรื่องราคา เรื่องค่ารอบ ถ้าพี่อยากให้ไรเดอร์มาวิ่งกับบริษัทของพี่ พี่ควรจะมีราคาที่มันสูงนะครับ แล้วพี่ทำได้ไหม พี่ป๊อปก็ไปปรึกษากันนะครับ ปรึกษากันแล้วก็ตกลงแล้วก็คุยกันไปคุยมาก็ตกลงมาที่ สามสิบห้า บาท บวกกิโลแรก เจ็ดจุดห้า บาทนะครับ แล้วแพลตฟอร์มตรงนี้ทำไมสมาคมไรเดอร์ถึงมาช่วยโปรโมทนะครับ อันดับแรกเลยต้องขอบคุณผู้บริหารทุกๆท่านนะครับ ที่ให้ คิว อาร์ Code สำหรับสมาคมไรเดอร์ให้ไรเดอร์ทุกๆคนไม่ต้องเสียค่าสมาชิกนะครับ เพราะไรเดอร์ก็มีภาระที่มันมากมายพออยู่แล้ว สอง ชุดแพลตฟอร์มหรือกระเป๋า พี่ป๊อปบอกว่าแพลตฟอร์มอันนี้ครับ เราไม่ได้บังคับซื้อ เพราะไรเดอร์มีภาระมากมาย กระเป๋าทุกคนมีอยู่แล้ว แต่เสื้อใครอยากซื้อ อยากซื้อก็บอกท่าน เราสามารถมีขายให้ท่านได้เนี่ยครับ ไม่มีแพลตฟอร์มไหนในประเทศไทยนะครับ ที่จะใจดีเท่าขนาดนี้นะครับ แล้วสามนะครับ การที่แพลตฟอร์มอันเนี้ยทำไมไรเดอร์ถึงสมาคมไรเดอร์ถึงเชียร์ อันดับแรกคือ หนึ่ง ราคา สอง เรื่องการปลดแบนหรือการตรวจประวัติอาชญากรรมต่างๆ ทางผู้บริหารใหญ่ของ FOODPAYING ให้สมาคมไรเดอร์มีส่วนเกี่ยวข้องในการพิจารณาทั้งหมด เพราะไรเดอร์ในปัจจุบันโดนแบนไม่เป็นธรรมเยอะมากครับ แล้วสามนะครับ คือระบบ FOODPAYING เนี่ยครับ ตอนนี้เราเป็นน้องใหม่ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าแพลตฟอร์มนี้เพิ่งเกิดโดยฝีมือคนไทยและคนไทยทำเราค่อยๆก้าวไปทีละก้าวครับ ทีละขั้น ทีละขั้น ท่านจะมาหวังว่าพรุ่งนี้บูมมะรืนบูม มันเป็นไปไม่ได้ครับ แต่เราคิดว่าถ้าร้านค้าเราเก็บ จี พี ที่น้อยกว่าบริษัทอื่นที่เอารัดเอาเปรียบเรานะครับ การที่ไรเดอร์โดนหัก จี พี ที่น้อยที่สุดกว่าบริษัทอื่นที่กดขี่เรา เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ แล้วเราจะมีสวัสดิภาพอนาคตที่ดีขึ้น ไม่ใช่เราทำงานทั้งวันวิ่งทั้งวัน แต่เราไม่มีเงินกลับบ้าน แต่แอปพลิเคชันนี้ที่ทำให้เราเกิดมา เราได้มีเงินไปเลี้ยงครอบครัวเหมือนสมัยก่อนที่เราวิ่งนะครับ เราต้องขอบคุณผู้บริหารทุกๆท่านที่มั่นใจในสมาคมไรเดอร์ที่ให้ประกาศตรงนี้กับท่าน ผมขอบอกเลยนะครับว่าตรงนี้สมาคมไรเดอร์มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ราคาที่เป็นธรรมสำหรับไรเดอร์นะครับ ตรงนี้สมาคมไรเดอร์อุดหนุน และก็ส่งเสริมอยากให้ชีวิตประสิทธิภาพของไรเดอร์มันดีขึ้น และตอนนี้อยากให้ร้านค้าทุกร้านนะครับ แล้วผู้บริโภคเราต้องฝากทีม marketing ทั้งหมดด้วยนะครับ ให้ช่วยกันโปรโมทนะครับ แล้วก็บริษัทช่วยกันโปรโมทให้มันเติบโตไปด้วยกัน รอสักนิดนึงครับ สักนิดหนึ่งผมคิดว่าเราจะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เยี่ยมยอดเลย
เอาเป็นว่า ฟังอย่างเงี้ยก็ชนะแอปอื่นแบบชนะขาดเลยนะในฐานะคนที่แบบ สั่งข้าว Delivery ทุกวัน คือพอมานั่งรวบแบบต่อเดือนอะ เป็นลูกค้า วี ไอ พี ทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่าเป็นหลักหมื่นแบบหลายหมื่นเลยทีเดียว แล้วถ้าเราสั่งข้าวเราได้เงินคืนกลับมา มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราควรจะเสียมันมันลด cost ให้กับตัวเราด้วยอะ
อ๋อนัดหนึ่งนาทีนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจตอนนี้ไรเดอร์ทั่วประเทศกำลังเข้าใจว่าเอ้ยทำไมต้องสมัคร เก้าสิบเก้า บาททำไมต้องสมัคร พันห้าร้อย เป็น marketer เราบอกเลยครับไรเดอร์ตอนนี้ไม่ต้องสมัคร แต่ถ้าอนาคตข้างหน้ามันเติบโตท่านอยากจะมีส่วนร่วมอย่างที่บริษัทเขาประกาศไว้ท่านสมัครได้เราไม่ได้บังคับ ถ้าท่านอยากมีรายได้เสริม อันนั้นมันเป็นระบบของบริษัทที่บริษัทขีดขึ้นมานะครับสมาคมไรเดอร์มีแค่ส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องราคากลางและในการแบรนด์นะครับ ตรงนี้ต้องขอบคุณผู้ผู้บริหารทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ทำให้สวัสดิภาพของเราดีขึ้น แล้วก็โปรดรอสักนิดนึงนะครับผมครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
อ่า ผมว่ารอไม่นานเอาจริงแอปเนี้ยอ่าในส่วนของแอปพลิเคชันบ้าง มันตอบโจทย์ร้านค้าและไรเดอร์ยังไงบ้าง
สิ่งแรกนะครับ ร้านค้าเนี่ย จี พี ต่ำ <coughs> ทำให้ราคาอาหารถูก
ค่ะ
สอง จี พี ที่เราได้มาใช่ไหมครับ เราก็มาแบ่งคืนให้คนทาน แล้วก็แบ่งในโครงสร้างใช่ไหมครับ แล้วก็แบ่งเรื่องของการหาร้านหารถ มันหมายความว่าสมมติคนที่เป็นทีม marketer เนี่ยไปหาร้านเขาก็ได้ส่วนแบ่งใช่ไหมครับ ไปหารถเขาก็ได้ส่วนร่วมใช่ไหมครับ อันนี้คือ concept ของพวกเรา และที่สำคัญนะครับ เวลาที่ เราอยู่ในตลาด <coughs> ผมก็จะ research เยอะครับ มานั่งคุยกับพี่บอย นั่งคุยกับคุณปุ้มเนี่ย ก่อนทำแอปนี่ก็ไปถามเรื่องร้านอาหารนะครับ เพราะเขาทำเขาขายหลักแสนนะครับกำไรหลักแสนนะไม่ใช่ยอดขายนะ
ไม่ใช่จานละแสน
กำไรหลักแสนนะครับ
<laughs> อ๋อค่ะ
ต่อเดือน ที่ขายผ่านแพลตฟอร์มเท่านั้นนะครับ ไม่มีหน้าร้านเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะคุณต้นหอมรู้ไหมครับ บ้านเขาอยู่ตรงนี้ หมู่บ้านเขาก็ลึกนะ
ค่ะ
บ้านฝั่งตรงข้าม แม่งสั่ง Delivery มากินที่บ้าน
อ๋อ
ต้องรอมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามา
ขับ
เป็นยังไง
ค่ะ
เดินยี่สิบเมตร
เดินยี่สิบเมตร
แต่สั่งมาสั่งพี่วินพี่วินขับมา
จะสั่ง ผมก็งงว่าทำไมเขาไม่เดิน
ทำไมเขาไม่เดินไปเพราะ
ไม่เดิน
คุณโป้มกะเพราจานหนึ่งสิ
ไม่เดินครับ
เพราะอะไร
สั่งกดปุ๊บลงมาเขาบอกว่าอ๋อเขา ลูกเล็ก อ่ามาไม่ได้
อ๋อ ก็ไม่ใช่ทุกคนจะสะดวกที่จะต้องไปเดินไปสั่งแล้วอย่างการสั่งผ่านแอปพลิเคชัน ก็ไม่ได้วุ่นวายอะไร
ใช่แต่เขาบอกว่าเขามีเขามีส่วนลดข้างในแอปแล้วก็ค่าค่าส่งถูกมากเขาก็เลยกดดีกว่าสะดวกขี้เกียจเดินมาอะไรเงี้ยครับ
อืม ตอบโจทย์
ก็ทุกคนเป็นอย่างนี้กันหมดแล้ว
อืมค่ะ
เนี่ยนี่คือเรื่องสำคัญที่เราศึกษามานะครับ แล้วก็เพื่อบอก พี่ๆนะครับสื่อมวลชนแล้วก็พี่ๆ marketer นะครับ เราก็มีโปรเจกต์ครับคุณต้นหอม
ค่ะ
ในเดือนหน้า ในเดือนหน้าเนี่ยเราก็บอกทีมงานหาร้าน นะครับว่าเออเราจะวางแผนให้เดือนตุลานี่เดือนสิงหาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดือนหน้ากันยา แล้วก็ให้เดือนตุลาเนี่ยเราจะมีร้านอาหารเนี่ยเป็นหมื่นล้านในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เราก็เลยบอกว่า ท่านท่าน marketer ฟังดีๆนะครับ ท่านเนี่ยหาได้ห้าร้าน เราให้ท่านห้าร้อยสนใจไหมฮะ
อืม
ไม่ตบมือเหรอฮะ
แค่หาร้านอาหารเองอ่ะ
ใช่คือคือทุกทีเนี่ยเราจะมีโครงสร้างว่าเมื่อท่านอาหารมาได้ปุ๊บ
ค่ะ
ส่วนแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราจะให้เขา หนึ่งเปอร์เซ็นต์มียอดขาย
ค่ะ
ไม่ว่าใครจะสั่งเขาจะให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้นะครับเราจะจัดโปรโมชั่นแคมเปญให้ ห้า ร้าน ห้าร้อย ทั้งหมดนะครับ สองพัน สิทธิ์ที่ท่านจะหานะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่เราจะให้
ค่ะ
พี่ๆไรเดอร์ไม่เท่านั้นนะครับ พี่บอยฝากบอกพี่บอยด้วย เดือนหน้าถ้าสมัครแอปมานะครับ ผ่านแพลตฟอร์มเรา แต่ว่านับย้อนหลังให้นะครับ ตั้งแต่ใครที่เป็นสมาชิกเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราให้ลดคันละสามร้อย
อืม
สำหรับ
ส่วนลดใช่ค่ะ
ใช่ส่วนลดนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ในวันที่หนึ่งตุลาปุ๊บ ถ้ามีการรับออเดอร์สามเที่ยว เขาก็ได้ค่าเที่ยวใช่ไหมพี่บอย ถูกไหมครับ ตามแพลตฟอร์มที่เราตกลงกัน แล้วก็เบิ้ลไปอีกสามร้อยเลย โอเคไหม
โอ้โหก็ได้มาเลย
ให้ไว้กินข้าว ไว้ให้กินข้าว ไว้ให้กินข้าวเป็นกระเป๋าตังค์พิเศษมาเพื่อให้ซื้ออาหารกิน
ค่ะ ไหนๆก็ทำงานอยู่แล้วอ่ะก็ได้รับสามร้อยไปด้วยค่ะ
ใช่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ร้านอาหารที่เข้ามา หนึ่งหมื่น สิทธิ์ในเดือนหน้านะครับพี่ๆฟังนะครับ
ค่ะ
เรามี หนึ่งหมื่น สิทธิ์ในกรุงเทพและปริมณฑลเราให้ร้านละ ห้าร้อย เมื่อมี ห้า ออเดอร์
ค่ะ
รับค่าอาหาร ห้าร้อย เพื่อไปสั่งร้านอื่น ไม่ได้ให้สั่งร้านตัวเองนะ
ค่ะ
เราอยากให้เจ้าของร้านอาหารลองสั่งร้านอื่นมาทานบ้าง ซึ่งจะเกิดอะไรครับ เกิดรายได้ให้ไรเดอร์ เกิดร้านอาหารให้ร้านอื่นนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวจะแจ้งทางทีมงานอีกรอบครับ
อืม ฟังแล้วอยากจะเปิดร้านอาหารหรือว่าไปขับเองเลยอ่ะเออ มันรู้สึกว่ามันเป็นเครือข่ายที่เราสามารถหยิบเงินตรงนั้นก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ มันเงินลอยอยู่เต็มอากาศเต็มไปหมดเลย เพียงแค่ลงมือทำหรือชักชวนเพื่อนแค่นั้นเอง
ทั้งหมดนะครับ งบประมาณในเดือนตุลาเนี่ยเราจะ
ค่ะ
ใช้งบประมาณไปประมาณ เก้า ล้านบาท เพื่อจะกระตุ้นให้ทีมงานเกิด หนึ่งหมื่น ล้านค้ากรุงเทพและปริมณฑล ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
วางพรีเซนเตอร์ไว้ยังคะ <laughs> หนูก็ต้องหาเงินนะมันดูเหมือนเหมือนแอปพลิเคชันนี้หาเงินได้ง่ายจังเลยอะเออเหมือนเขาแบบว่าตอบโจทย์อยากจะให้เป็นแอปสายเปย์จริง ๆ
ครับ
นะคะ และนี่ก็ความลงตัวของทั้งผู้ประกอบการ แล้วก็ไรเดอร์ แล้วก็แอปพลิเคชันดีๆนะคะโอ้โหคุณป๊อปคิดแพลตฟอร์มได้ดีมากเลยอ่ะอันเนี้ย
ช่วยกันครับมีทีมงานครับ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ดรป๊อปนะคะ ปริญญานินรัตนคุณนะคะ ดรปุ้มนะคะ คุณบอยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยต้องสร้างภาพจำมันมีมาสคอตด้วยมะดรป๊อป
ใช่ครับ
อืมเป็นมาสคอตนะคะ ที่แบบอยากให้ทุกคนเนี่ย เหมือนเป็นตัวแทนให้เราสร้างภาพจำเลยว่าเราเห็นเจ้าตัวเนี้ยนี่แหละคือ FOODPAYING เลยนะคะ ของแต่ละกลุ่มเป้าหมายที่สามารถเข้าถึงการรับรู้แอปพลิเคชันได้มากขึ้นนะคะ พร้อมที่
มีอาหารมากมายเข้าไปที่ FOODPAYING